สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวจากเมืองเซาเปาลูประเทศบราซิลนะครับ ว่าศาลแห่งรัฐเซาเปาลูมีคำพิพากษา เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้บริษัท Apple ชำระค่าธรรมเนียมเป็นเงิน หนึ่งร้อย ล้านเรอัลบราซิลหรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทและตัดสินว่าการจำหน่ายสมาร์ทโฟนทุกรุ่นของ Apple ในบราซิลต้องเป็นการจำหน่ายพร้อมอุปกรณ์ชาร์จให้ครบถ้วนไม่ใช่การจำหน่ายแยกที่ทำให้ผู้บริโภคต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม คำพิพากษาดังกล่าวถือเป็นชัยชนะในเบื้องต้นของสมาคมผู้บริโภคแห่งบราซิลซึ่งเป็นโจทก์และกล่าวหาว่า Apple ได้ใช้นโยบายการตลาดแบบกดขี่ข่มเหงต่อผู้บริโภคและเป็นการเลือกปฏิบัติ ด้าน Apple ออกแถลงการเตรียมยื่นอุทธรณ์และยืนยันว่าการปรับเปลี่ยนนโยบายเรื่องการจำหน่ายอุปกรณ์ชาร์จเกี่ยวข้องกับจุดยืนด้านสิ่งแวดล้อมของบริษัทในการร่วมลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน อย่างไรก็ตามศาลนั้นมีความเห็นในประเด็นนี้ด้วยโดยมองว่าไม่เกี่ยวข้องกันเนื่องจากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา Apple จำหน่ายสมาร์ทโฟนพร้อมอุปกรณ์ชาร์จมาโดยตลอด ขณะที่รัฐบาลของบราซิลมีคำสั่งเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าม Apple จำหน่ายสมาร์ทโฟนทุกรุ่นในประเทศตราบใดที่ไม่มีอุปกรณ์ชาร์จอย่างครบถ้วนนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย Apple กับทางด้านบราซิลนั้นก็มีปัญหาโดยเฉพาะหน่วยงานผู้บริโภคของบราซิลนั้นได้มีการเรียกร้องเนี่ยครับให้ทางด้าน Apple นั้นจำหน่ายสมาร์ทโฟน รุ่นใหม่ๆเนี่ยพร้อมด้วยอุปกรณ์ชาร์จมาให้พร้อมเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยกลายเป็นภาระของผู้บริโภคนะครับเมื่อซื้อสมาร์ทโฟนของ Apple แล้วต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ชาร์จซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยครับพวกเขาเลยไปดำเนินการฟ้องศาลเพื่อที่จะให้ทางด้าน Apple นั้นแถมอุปกรณ์ชาร์จมากับการซื้อสมาร์ทโฟนด้วยและท้ายที่สุดเนี่ยครับศาลแห่งรัฐเซาเปาลูนั้นก็มีคำพิพากษาที่ชัดเจนว่าการจำหน่ายสมาร์ทโฟนของ Apple ในบราซิลจะต้องมีการจำหน่ายพร้อมกับอุปกรณ์ชาร์จมาครบถ้วนแล้วก็มีการสั่งปรับเงินเนี่ยครับที่มีการจำหน่ายรุ่นก่อนหน้านี้โดยไม่มีการแถมอุปกรณ์ชาร์จไปเป็นเงินอีกหนึ่งร้อยล้านเรอัลบราซิลหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆเจ็ดร้อยยี่สิบสามล้านบาทนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับซึ่งสถานการณ์นี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีหน่วยงานผู้บริโภคในประเทศใดไปดำเนินการฟ้องร้องแบบในบราซิลบ้างเพราะว่าในประเทศไทยเราเองก็เจอแบบเดียวกันนั่นก็คือว่าเวลาซื้อสมาร์ทโฟนของ Apple นั้นจะไม่มีอุปกรณ์เรื่องของการชาร์จเนี่ยแถมมาให้เราต้องไปซื้อแยกต่างหากแล้วก็เป็นภาระแก่ผู้บริโภคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจน่าติดตามนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ